ราชการก็เข้าวัดเข้าพาไปมีอีตอนที่เป็นหนุ่มไม่สนใจหรอกบุญบาป แต่พอไปถึงขั้นนั้นแล้วเริ่มสนใจ แต่ถ้าเราสนใจตั้งแต่วัยนิยมจะไม่ผิดหวังเลย ที่จะปล่อยให้มัน นานเกินไปที่เราจะเข้าถึง ถึงสัจธรรมอันนี้ พอเข้าใจไหมโยม ฮะ พอเข้าใจไหมเรื่องนี้มีจริงไหมโยม ทำให้ผลกับตัวเองไหม ลองลองดูก็ได้นะโยม ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะมันจะเป็นเงาตามตัวนะ มันจะเป็นเงาตามตัวทุกคนถ้าไม่เชื่อนะยิ่งเห็นผลคนไหนที่ไม่เชื่อนะจะนั่นนะ จะดึงเราไปหาทุกข์ คนที่ไม่เชื่อกฎของกรรมคนนั้นจะมีกรรมมากขึ้นทุกที แต่คนไหนที่เชื่อของกฎของกรรมคนนั้นเนี่ยจะแก้กรรมได้ในชาตินี้ คนเราพอไปมีทุกข์แล้วนะโอ้ทรมานชีวิตตัวเองจริงๆ พอไปเป็นอะไรทักอย่างถึงทั้งที่อาตมาเคยเล่าว่า พวก พวกผู้จัดการมีพวกหนังสือพิมพ์ผู้จัดการพวกเนี้ยเขาไม่เชื่อกฎของกรรม เขาเกลียดที่สุดคือพวกบอกบุญ เขาร่ำรวยแล้วเขาก็ลืมการทำบุญพอเวลาใกล้เข้าหน้ากฐินเนี่ยโยม พอถึงหน้ากฐินหน้าประปานะไอ้พวกผู้จัดการพวกนี้นะ เขาจะสนุกมากในเมื่อเขาเที่ยวเขาอะไรพอถึงหน้ากฐินนี่จะมีพวกโยมโยมพวกทายกวัดต่างๆเนี่ยเที่ยวแจกซองตามคนใหญ่ๆคนรู้จัก พวกเขาก็เอาไม้กางเขนแขวนคอเลย พอเห็นผู้จัดการอ้าวไอ้นี่มันคริสออกไป ชายคนนี้มาบอกอ้าวไอ้นี่คริสออกไปแล้วพอถึงเวลาก็มาเล่าก็เฮ้ย ขำจริงๆไอ้คนนี้บอกบุญเราไม่ได้หรอก เรื่องอะไรจะทำบุญเอาเงินไปกินเหล้าจะดีกว่าให้พวกนี้ทำไม แล้วก็สนุกกันที่ตนเองหลอกเขาได้ทั้งที่ตนเองเป็นพุทธนะ พุทธในสำมะโนครัวนะไม่ได้ไปคิดอ่ะแต่พอถึงหน้าเขามันกฐินเอาแกะกางเขนแขวนคอกัน มันรู้ว่าเป็นคริสต์มันก็ไม่เข้ามาพละออกไปหมด แล้วก็ไม่ทำบุญกันสนุกเที่ยวกันอะไรกันผู้หญิงยิงเรือมาเยอะนี่นะ ไปไหนเรา ดาราสาวๆสวยๆจะซื้อใครก็ได้ตัวเองมีเงิน แต่บอกบุญนี่เกลียดที่สุด เกลียดพวกซองขาวซองเหลืองพวกเนี้ย เอาไม้กางเขนแขวนคอซะ แล้วก็เป็นทีมเลยพวกนี้ ผลที่สุดนะคนนี้มาเล่าจะมาฟังเป็นคนสุดท้าย ไปที่วัดสังฆทานหลวงพ่อผมเนี่ยสำนึกบาปได้ ผมสายซะแล้ว เป็นมะเร็งแล้วถูกตัดกระเพาะแล้ว เป็นมะเร็งก็เรื่องเสพเรื่องการที่เขาใช้ชีวิตเพื่อจะหาความสุขแต่เขาก็ไม่ไม่ไปถูกทางเขากลับไปอบายมุข กินเหล้าสุรานารีซึ่งใช้ชีวิตไปอย่างนั้นมันก็สิ้นเปลือง ผลที่สุดเขาบอกเพื่อนๆผมนะทำกันอย่างเงี้ยทุกคนน่ะตายหมดแล้วพวกนั้นน่ะเหลือผมคนสุดท้ายเนี่ย <laughs> มันอายุสั้นหมดเลยหลวงพ่อ มันหลอกศาสนาตัวเอง มันไม่ได้เอาเงินทำบุญไปปรนเปรอคนอื่นหมด มันอายุสั้นหมดตายโหงก็มีรถคว่ำก็มีถูกยิงตายก็มี แต่ประเภทพวกอิทธิพลน่ะแต่ผมนี่เนี่ยคนสุดท้ายพอดีมีเพื่อนผู้หญิงเนี่ย สงสารผมชวนผมมาเข้าวัด ผมก็เลยมาคิดว่าเพื่อนๆมันก็ตายไม่ดีกันทั้งนั้นเลยเราก็เหลือเราอีกคนเดียวคงไม่รอดแน่เงี้ย แต่ก็มาเป็นมะเร็ง แต่ก็มาวัด บอกผมไม่เชื่อเลยนะเรื่องศาสนาเนี่ย ผมคบกับเพื่อนผู้ชายด้วยกันเนี่ยไม่มีโอกาสเข้าวัดเนี่ยมาคบกับพวกผู้หญิงแล้วก็พาพวกมาวัด ถามผู้หญิงว่าเป็นไงพาบอกสงสารน่ะ คนไม่มีทางไปแล้วน่ะ สงสารกลัวว่าบั้นปลายชีวิตจะไม่ได้ไปดี เขาก็เชื่อว่าเขา สายเสียแล้ว บอกถ้ารู้อย่างนั้นเขาเนี่ยเขาเข้าหาธรรมะเขาเอาเงินส่วนนั้นทำบุญไปยังมีมีสุขมากกว่าอีก คนแบบนี้ก็มีนะโยมนะไม่เชื่อกฎของกรรม <laughs> ไม่เอาพระแขวนคอเอากางเขนแขวนคอ ทั้งที่ตัวเองก็ไม่นับถือศาสนาคริสต์ แล้วก็ตายไปหมดแล้วพวกนี้อายุสั้นหมด เพราะไม่เอาศีลธรรม ก็มองเห็นโยมเรื่องในชาตินี้ไม่ต้องไปรอชาติหน้าหรอกไอ้บุญบาปสวรรค์นรกในตกกันในชาตินี้ดีชั่วเห็นกันในชาตินี้สุขทุกข์มันอยู่ที่ใจเราโยมถ้าเราแก้ใจเราไม่ได้เราจะไม่มีความสุขเลย อาตมาที่สนใจเรื่องสมาธิเนี่ยอาตมาไม่ได้ไม่ใช่ถูกบีบคั้นอะไรอาตมาคิดว่า ดวงใจดวงนี้ไม่เคยมีความสุข ถึงจะได้เงินได้ทองเที่ยวไปไหนแต่ดวงใจดวงนี้ถ้าไม่หยุดคิดไม่มีความสุข อาตมาอยากให้ดวงใจดวงนี้มีความสุข คิด ศึกษาสมาธิเพื่ออยากให้ใจดวงนี้มันหยุดคิด เพราะคิดมันไม่สุขเลยอ่ะคิดไปโน่นคิดไปนี่นอนตรงนี้ใจมันไปตรงอื่น อาตมาพยายามจะนอนให้มีความสุขนะตรงนี้สุขแล้วล่ะนอนใจมันร้อนมันอยากไปนอนที่อื่นนี่ อ๋อถ้างั้นชีวิตนี้เราไม่พบความสุขแน่เลยเพราะใจมันไม่หยุดคิด ใจเราเหมือนลิง ไม่มีหยุดเลย ฟุ้งซ่านตลอดวันตลอดคืนเลยว่า ถ้าหยุดใจคิดไม่ได้คงไม่พบความสุขแน่อาตมาเลยสนใจเรื่องสมาธิ และอาตมาอยากจะรู้เรื่องบุญบาปสวรรค์นรกด้วยแต่แท้ที่จริงอย่างมากที่สุดอาตมาอยากได้รับความสุขจากจากใจตัวเอง ใจตัวเองไม่มีความสุขในโยมจะเอาที่ไหนมาล่ะ ใครก็ให้เราไม่ได้นะ ถ้าเรายังไม่หยุดคิดเนี่ย โยมจะกินเหล้าเมายาเต้นรำไปใช้เงินทองคบ ให้ผู้หญิงสวยรวยไงก็ไม่พบความสุขเพราะใจมันไม่หยุดคิดมันไม่พอสักที มาพบความสุขจริงๆตรงที่เราหยุดคิดได้นั่นเอง ตรงที่เราพอเราไม่ต้องการอะไรต้องการอิสระคือทำใจให้ว่างทำใจสงบโอ้นี่หรือสุขยิ่งกว่าเงินทองร้อยล้านพันล้านอีก สุขเพราะหยุดคิดได้ในสุขจริงๆ แต่คนเราถ้าหยุดคิดไม่ได้หยุดปรุงแต่งไม่ได้ไม่พบความสุขในชาตินี้ ไอ้ที่สุขนี่สุขจอมปลอมหมดโยมไม่มีใครพบเป็นอมตะ ไม่พบอย่างที่พุทธเจ้าบอกว่านิพพานังปรมังสุขังนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่งเพราะท่านดับทุกข์ทางความคิดของท่านได้ ไอ้เรานี่เอาเศษเสี้ยวเสี้ยวส่วนหนึ่งท่านพอแล้วโยมแค่วันหนึ่งในห้านาทีสิบนาทีให้ใจของเราได้ปล่อยวางไม่คิดอะไรมากๆสักหน่อยก็สบายแล้ว พอเข้าใจไหมโยม ใช่ไหมคิดเป็นทุกข์ไหมโยม คิดมากเป็นทุกข์ใช่ไหม คิดมากเป็นทุกข์ถ้าโกรธมากยิ่งทุกข์ใหญ่เลยอยากจะทำร้ายเขาอยากจะด่าอยากจะว่า นั่นเป็นเพราะเราห้ามอารมณ์เราไม่ได้เราหยุดความคิดไม่ได้ ความโกรธจึงทรมานใจความ หลงลืมตัวเกิดขึ้นทันที เพราะเราควบคุมอารมณ์เราไม่ได้ อันนี้สำคัญมากเลยนะทุกข์อันนี้จะจะจะย่ำยีจิตใจทุกคนในเมื่อบุคคลนั้นหยุดความรู้สึกความคิดนึก มีสติห้ามใจไม่ได้ทุกทุกคน นี่เราจะรู้เลยพอเราศึกษาเรื่องใจโอ้ คนเรายังไม่ไม่แสวงหาความสุขตรงนี้กันเลย ไม่มีใครได้เลย เพราะเขายังหยุดคิดนึกไม่ได้เขายังดิ้นรนอยู่มากมายใจก็ยังสับสน เร่าร้อนอยู่ตลอดเวลาเพราะความพอดีไม่มี เพราะจากการการฝึกจิตของเขาไม่มี ถ้าตราบใดมนุษย์ทั้งหลายยังฝึกจิตให้มีสมาธิไม่ได้มีสติไม่ได้ควบคุมอารมณ์ให้หยุดคิดไม่ได้ เดี๋ยวไม่มีไม่พบความสุขใจเนี่ยมันจะพาไปให้เดือดร้อนอยู่เรื่อย ในวันนี้เรามามาหยุดคิดกันสักพัก ถ้าตราบใดมนุษย์ทั้งหลายยังฝึกจิตให้มีสมาธิไม่ได้มีสติไม่ได้ควบคุมอารมณ์ให้หยุดคิดไม่ได้ เดี๋ยวไม่มีไม่พบความสุข